สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kirari nene กันอีกแล้ว วันนี้นะคะ nene ได้เตรียมประโยคมาหลายประโยคเลย ซึ่งเราจะเอามาลองฝึกพูดกัน เขาบอกว่าประโยคพวกนี้เป็นประโยคลิ้นพันกันล่ะ แต่ว่า nene มั่นใจว่า nene พูดได้ nene ทำได้แน่นอนเลย ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเราจะมาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ นั่นก็คือคำนี้เลย อืม ไม่ยากไม่ยาก nene พูดได้แน่นอนเลย พร้อมพร้อมนำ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 พร้อมแล้ว ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำเร็ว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 ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำเอ๊ะคำต่อไป ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำยายยายยายแบบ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 เอาไป <laughs> ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย เย้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ อันต่อไป ระนองระยองยะลาระนองระยองยะลา เค ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี เร็ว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 ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีเย้ คำต่อไป เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดอ่า ทหารถือปืนเบิกปูนไปโบกตึกทหารถือปืนเบิกปูนไปโบกตึกทหารถือปืนเบิกปูนไปโบกตึกเย้ หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี <gasps> ยาวมากเอาใหม่เลยยาวจังเลยอะค่ะ หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบปักมีหนีหีบหนีบ อ้า ไม่ได้ไม่ได้คำนี้ไม่ได้ หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบปักมีหนีหีบหนีบหนีหาย เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย เห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ้ยหายได้ได้ว่า อันเนี้ยพูดเร็วๆไม่ได้แน่เลยอ่าลองลองลองจะลองดูนะคะอืม งำงำงำ หีบบักไม้หลายหีบยกหีบหนีหีบบักมีหนีหีบหนีบหนีหายเห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีโอ้ยไอ้ได้ได้พูดได้ได้แค่ครั้งเดียวมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว <laughs> กล้วยอบเนยโรยเกลือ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  มาหันมาหาหมู เห็นหูหมา หูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมู เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู หมีหมาหาเห็นหมูหันหูดี อันนี้ยาวมาก แต่แล้ว ยาวมากเลยเอาใหม่นะคะเอาแบบว่าเร็ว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  มาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหมูหนี ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่หมีดิหมีดิจ้าเอาใหม่ค่ะ มาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีหาหาเห็นหมูหันหูดีว้าย ยังผิดอยู่ใช่ไหมเอาใหม่ค่ะครั้งนี้ต้องทำให้ได้อืมงำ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 มาหันมาหาหมูเห็นหูหมา หูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีหมาหาเห็นหมูหันหูดี เย้ ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วได้แล้วค่ะได้แล้ว <laughs> ได้ได้ทำได้ ยังไงวันนี้นะคะ nene ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของ Kirari nene กันด้วยนะคะ nene ไปแล้วนะคะรักทุกคนเลยบ๊ายบาย แฮ่ nene.